คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่มีปัญหา ปลูกยางแล้ว แล้วก็รอรายได้แต่ยังไม่มีรายได้จากสวนยาง นี่แหละค่ะ เป็นปัญหามากเพราะว่ากว่าจะเราจะกรีดยางได้เราต้องปลูก อย่างน้อยเจ็ดปีและระหว่างนั้นเราจะทำอย่างไร หลายๆคนมีปัญหาอย่างนี้ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่มีปัญหาแบบนี้ ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้ ช่วยกดหนึ่งให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ ครูพิสมัยจะได้รู้ว่าพวกเรานะ ทุกหลายๆคนก็มีปัญหาแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะตามครูพิสมัยมานะคะครูพิสมัยมีทางแก้ค่ะแต่ครูพิสมัยจะช่วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณภูมิที่มาให้กำลังใจนะคะ ทีนี้ สำหรับ ปัญหาข้อนี้ค่ะเป็นปัญหาที่ทุกคนมีปัญหากันมากเลยค่ะครูพิสมัยไปเจอที่ไหนเขาก็ถามอย่างนั้นแหละค่ะว่าทำอย่างไรปลูกยางมาแล้วจะต้องรอตั้งเจ็ดปีเหรอและช่วงเจ็ดปีจะทำอย่างไร ไม่ต้องห่วงค่ะแต่ครูพิสมัยมีคำตอบนะคะ อันแรกก็คือ ตามครูพิสมัยมาก่อนนะคะ ครูพิสมัยสวนยาง expert มีประสบการณ์การทำงานภาครัฐ มาสามสิบห้าปี ทำงานวิจัยทางด้านยางพาราโดยตรงนะคะ อยู่หน่วยงานระดับประเทศ และมี โอกาสที่ดีค่ะได้นำความรู้ตรงนี้นะคะไปแลกเปลี่ยน ในเวทีระดับโลกค่ะก็มีหลายๆประเทศนะคะที่ทำทางด้านยางพารา และจากนั้นก็ได้นำเอาความรู้ระดับโลกเนี่ยนะคะมาช่วย ชาวสวนยางของเรา ครูพิสมัย ได้นำเอาประสบการณ์ ที่มีอยู่นะคะ และก็ได้รับจากระดับโลกเนี่ยมาช่วยชาวสวนยางที่ครูพิสมัยได้ไปคลุกคลีตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ ช่วยเขามีรายได้เพิ่ม เพราะครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่า จะช่วยชาวสวนยางให้มีความที่มีความรัก และ มีความภาคภูมิใจในการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่าอันนี้ครูพิสมัยตั้งใจแน่วแน่โดยนำ การทำสวนยางแนวใหม่ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าสวนยางแนวใหม่จะทำให้มีรายได้มั่งคั่งได้จริงเหรอ ได้ค่ะ อันแรกก็คือการทำสวนยางแนวใหม่เนี่ยก็คือหาวิธีการเพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางโดยนำเอาวิทยาการใหม่ๆมาช่วยค่ะ และอันที่สองก็คือ การลดค่าใช้จ่ายค่ะ ลดค่าใช้จ่าย ลดความสูญเสียในการทำสวนยางนะคะ ซึ่งแต่ละขั้นตอนนี้ก็จะช่วยทำให้เราประหยัดเงินได้ค่ะ และสุดท้ายก็คือช่วยในการประหยัดแรงงานค่ะ แรงงานที่ทำงานในสวนยางก็ลดลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลดการใช้แรงงานในสวนยางลงนะคะ เห็นไหมคะ พรีเมียมมากเลยค่ะ เพื่อนๆว่าไหมคะ ใคร get บ้างคะ ถ้า get ให้พิมพ์ get ด้วยนะคะ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็น จะได้ส่งความรู้ดีๆไปให้กับเพื่อนๆชาวสวนยาง ที่เขายังไม่มีโอกาสมารับฟังวันนี้ค่ะ ให้เขาได้รับรู้ด้วยนะคะ และขอเสียงชาวสวนยางด้วยค่ะ ช่วยกดหนึ่งด้วยค่ะ กดหนึ่งรัวๆๆเลยนะคะ เดี๋ยวครูพิศมัยขออนุญาตทักทายเพื่อนๆกันค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ คุณพรพัฒน์สวัสดีค่ะ คุณฝน ค่ะ เก็ตเหรอคะค่ะ <laughs> นี่ค่ะเป็นการเสพแนวแนวใหม่ค่ะ ที่ครูพิศมัยได้นำมาใช้นะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นชาวสวนยางด้วย โอ้โหดีใจมากเลยค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็ได้ ได้สนใจนะคะในความรู้ตรงนี้ คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ที่ได้เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะ เพราะว่าครูพิศมัยจะนำเอาความรู้ดีๆ มามอบให้กับทุกคนนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ หนึ่งเคล็ดลับสร้างรายได้เพิ่มจากสวนยางที่คนวงในเท่านั้นที่รู้ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ครูพิศมัยจะเอาความรู้ตรงนี้แหละค่ะ กระจายไป แล้วก็มาส่งมามาพูดให้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าทำอย่างไรนะคะ ถึงจะมีรายได้เสริมก่อนที่เราจะกรีดยางนะคะ ก่อนที่เราจะมีรายได้จากพืชหลักประจำของเรานะคะ เรามาปลูกพืชเสริมกันนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักพืชเสริมกันนะคะ อันนี้เป็นภาพการใช้พื้นที่ค่ะ ให้เกิดประโยชน์ เพราะในการปลูกพืชแซมยางเรานะคะ เราจะมีในการปลูกยางนะคะ เราจะปลูกระยะปลูกระยะระยะระหว่างแถว เจ็ด เมตร ก็คือถ้าคิดทั้งพื้นที่แล้ว เท่ากับเราใช้ประโยชน์ของพื้นที่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ เราจะทำอย่างไร เราจะปล่อยไว้อย่างนั้นเหรอ มันก็มีวัชพืชขึ้น มีหญ้าขึ้น แต่ถ้าเรามีแรงงาน เราสามารถที่จะปลูกได้ค่ะ ปลูกแล้วก็เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเราด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปุษยา ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ happy birthday ด้วยนะคะวันนี้ <laughs> ค่ะ ทีนี้ในการปลูกพืชแซมยางนะคะ เห็นไหมคะว่าปลูกในระหว่างแถวยางนี่แหละค่ะ เป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ แล้วเราก็มีรายได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่ามันดียังไงค่ะ นี่ค่ะ การปลูกพืชเสริมรายได้ก็คือพืชอื่นเป็นการปลูกพืชอื่นในระหว่างแถวยาง แต่ว่าเราจะมีข้อกำหนดว่าในช่วงสามปีแรกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าในช่วงสามปีแรกเนี่ย ทรงพุ่มของต้นยางเจริญจะเจริญเติบโตช้าอยู่ยังไม่ชนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะจะได้รับแสงเยอะนะคะแล้วก็ห่างจาก รากยางด้วยเพราะว่ารากยางเนี่ยยังไม่เจริญออกมามาเยอะคือจะดูว่า รากยางอยู่ตรงไหน ก็ดูที่ทรงพุ่มนะคะทรงพุ่มถึงไหนรากยางถึงนั่นเพราะฉะนั้น ในช่วงแรกๆเนี่ยทรงพุ่มยังน้อยอยู่ เมื่อทรงพุ่มยังเล็กอยู่มันก็เลยมีพื้นที่มากเลยค่ะ ทีนี้พอมีทรงพุ่ม พอมีพื้นที่เยอะเราก็มาใช้ประโยชน์ตรงนี้แหละค่ะให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยที่เราเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ที่ดินนะคะ ก็คือปลูกพืชอื่น ส่วนมากจะเป็นพืชล้มลุกในปีเดียวอย่างเช่นพวกพืชไร่พืชผักสวนครัว แล้วก็ พืช ถ้าเป็นพืชอายุยาวก็ข้ามปีก็คือสับปะรดนะคะที่ปลูกกันหรือว่าอ้อหรือว่ากล้วยนะคะ เดี๋ยวมาตามดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ การที่เราจะเลือกปลูกพืชต่างๆนะคะเราจะต้องดูว่า พืชพวกนั้นน่ะมีผลกระทบต่อต้นยางหรือเปล่า เพราะว่าบางพืชเนี่ย มันโตเร็วรากเข้ามาแทนที่จะอยู่ใน เฉพาะ ในระหว่างแถวยางกลับเข้ามาในหลุมต้นยางค่ะทำให้ต้นยางเราน่ะโดนแย่งธาตุอาหารนะคะอันนี้ต้นยางอาจจะตายได้เพราะฉะนั้นจะต้องดูด้วยว่าพืชที่จะมาปลูกเนี่ยมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของต้นยางหรือเปล่า อันที่สองก็คือมีแหล่งน้ำเพียงพอไหม โดยเฉพาะถ้าเราปลูกพืชผักสวนครัวจำเป็นนะคะว่าจะต้องรดน้ำ แต่ถ้าเป็นพืชไร่ทั่วๆไปไม่ต้องค่ะ ถ้าเป็นสับปะรดเนี่ยก็อาจจะมีบ้างในช่วงที่เราบูมเพื่อที่จะให้สับปะรดออกดอก แต่ว่าเขาก็จะไปขนน้ำมาจากที่อื่นนะคะถ้า แต่ว่าก็เป็นงานที่หนักแต่ถ้ามีแหล่งน้ำก็จะง่ายค่ะในการบูมสับปะรดให้ออกดอกนะคะอันนี้อันนี้ก็เป็นและแต่ละพืชที่เราจะปลูกนะคะเพราะฉะนั้นดูที่แหล่งน้ำด้วยถ้ามีแหล่งน้ำนะคะทำอะไรก็ง่ายค่ะ และหลายสวนที่ครูพิสมัยไปเจอมาเขาก็จะมีขุดเป็นบ่อเล็กๆค่ะบ่อกลมๆเล็กๆลงไปนะคะอาจจะประมาณ ห้าหก เมตรอะไรเงี้ยพอถึงตาน้ำเขาก็จะสูบน้ำขึ้นมาใช้นะคะเดี๋ยวนี้สบายค่ะมีโซลาร์เซลล์ก็สามารถที่จะช่วยประหยัดพลังงานได้เยอะนะคะ และก็นอกจากนั้นที่สำคัญก็คือในการปลูกพืชนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามจะต้องดูที่ตลาดค่ะเป็นที่ต้องการของตลาดหรือเปล่า ปลูกมาแล้วเราสามารถที่จะไปขายให้กับ ไปขายได้ไหม ถ้าขายไม่ได้ก็จบเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้ทานในบ้านก็ได้เราเราก็ ใช้ในเอ่อกินในบ้าน อันนี้ก็เป็นการถือว่าเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเราขายได้ อันนั้นคือสุดยอดค่ะ คือพรีเมียมเลยนะคะ ที่เราที่เราจะมีรายได้จากการทำสวนยางค่ะ รายได้จากการปลูกพืชแซมยางนะคะ ถ้าเราจะปลูกนะคะ ในพืชสวนรายได้ เขามีกฎอยู่ว่าถ้าเป็นพืชล้มลุกทั่วไปเนี่ย ให้ปลูกห่างจากแถวยางหนึ่งเมตรค่ะ ข้างละหนึ่งเมตร เพราะอะไรคะ ในระหว่างในในต้นยางค่ะ ที่ที่ที่ครูพิสมัยเคยพูดมาถึงเกี่ยวกับเราจะต้องกันพื้นที่ไว้ห่างจากต้นยางด้านละหนึ่งเมตร อันนี้เป็นการที่ง่ายในการเข้าปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดวัชพืชนะคะ อันนี้เราก็ต้องป้องกันไว้ แล้วก็ห่างจากต้นยางหนึ่งเมตร เพราะว่ารากของพืชอื่นๆ เราป้องกันไม่ให้ไปไปไปแย่งน้ำแย่งธาตุอาหารจากต้นยางค่ะ เราต้องกันไว้นะคะ คืออย่างน้อยหนึ่งเมตร ทีนี้พืชสวนครัวที่เราจะปลูก นึกออกไหมคะว่าเราจะปลูกอะไร อ่า บางคนบอกว่าปลูกแตงกวา บางคนบอกปลูกถั่วตัวต่างๆเนี่ยได้ไหม ได้ค่ะ ได้ทุกอย่างเลยค่ะ เป็นพืชสวนครัวนะคะ เราสามารถที่จะยกร่องหรือว่าเราจะปลูกในระหว่างแถวยาง อันนั้นได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีพื้นที่หน้ากว้าง ห้า เมตรใช่ไหมคะ เพราะว่าระยะเขาเจ็ดเมตร เราก็กันไว้ข้างละหนึ่งเมตร ไม่ให้ไปรบกวนต้นยาง นี่ค่ะ ห้า เมตร เราปลูกไปเลย เราจะปลูกอะไรได้ทั้งนั้น แล้วก็ดีด้วยค่ะ เป็นข้อดีด้วยว่า เพราะว่าต้นยางเนี่ยได้รับเวลาเรารดน้ำเขาก็ได้ปุ๋ย เขาก็ได้น้ำจากจากพืชผักสวนครัวด้วย แล้วก็ได้ปุ๋ยด้วยนะคะ ก็เลยเป็นการเกื้อหนุนกัน ครูพิสมัยเคยไปเจอนะคะ ชาวสวนยางแถวภาคอีสานเนี่ยค่ะ เขาขยันมาก เขาปลูกพืชผักสวนครัว ไปดูแล้ว คือทำได้จริงๆค่ะ เพราะว่าเขาปลูกในระหว่างร่องยางนะคะ แล้วเขาก็เอาไปขายได้ มีรายได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถทำได้นะคะ เป็นอะไรที่ที่แบบว่ามีรายได้ก่อนที่เราจะมีมีรายได้ก่อนที่เราจะกรีดยางค่ะ อันนี้ก็มาช่วยได้ค่ะ หรือว่านอกจากพืชผักสวนครัวละ ปลูกข้าวโพดหวาน อันนี้ก็ได้ค่ะ ปลูกข้าวไร่ได้ไหม ได้ค่ะ ข้าวไร่ได้ แต่ระวังอย่างหนึ่งนะคะ เราปลูกอยู่คนเดียว เพื่อนบ้านไม่ปลูกด้วย เดี๋ยวเวลาเวลาของไอ้ติดเมล็ดแล้วออกออกดอกติดเมล็ด จะมีนกมาช่วยกินนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องปลูกเยอะๆนะคะ ก็คือเพื่อนบ้านเราก็ต้องปลูกด้วย ถ้าเราปลูกคนเดียวไม่แนะนำค่ะ อย่างทางใต้นะคะ ทางภาคใต้ในที่ครูพิสมัยไปเจอมา เขาปลูกพืชไร่ค่ะ ปลูกข้าวไร่กันเต็มเลยนะคะ คือทุกสุทุกแปลงเลยปลูกข้าวไร่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการกระจายความเสี่ยงจากนกจากอะไรเนี่ยที่ศัตรูที่จะมาทำลายต้นข้าวนะคะ คือแทนที่จะมารุมกับเราคนเดียว ก็ก็ไปกระจายไปของคนอื่นบ้าง แล้วก็เพื่อนบ้านมาช่วยไล่นกช่วยอะไรกันนะคะ ก็จะเห็นว่าทุกแปลงเขาจะมีหุ่นไล่กาเงี้ย เพราะฉะนั้นพอมีมันก็ช่วยกันไล่นกไงค่ะ นกก็กลัวนึกว่า เขาก็สามารถนึกว่ามีคนมีอะไรเงี้ยเขาก็หนีไปเงี้ยอันนี้ก็เลยทำให้สามารถที่จะป้องกันนกได้นะคะอันนี้เป็นข้อดีนะคะที่ที่เราจะต้อง คือทำแล้วก็ทำคนเดียวไม่ดีต้องทำหลายๆคนนะคะถึงจะช่วยกัน และทีนี้ปลูกพืชอาหารสัตว์ค่ะอย่างหนึ่งอย่างเช่นที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนะคะหรือว่าแถวแถวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเขามีเขามีการเลี้ยงวัวนะคะเป็นเป็นวัวนมนะคะ ก็จะรีดน้ำนมรีดอะไรเงี้ยอันนี้เขาจะปลูกพืชอาหารสัตว์นะคะแล้วเขาก็ไปขายนะคะ ไปขายที่ที่โรง โรงเลี้ยงวัวนะคะก็เป็นรายได้ค่ะอันนี้ดีมากๆเลยนะคะเราสามารถที่จะปลูกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียหญ้ารูซี่อะไรพวกนี้ได้หมดนะคะตามที่เขาเขา ขอมานะคะอย่างที่โรงวัวเนี่ยเขาต้องต้องการตัวนี้ต้องการอันนี้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ เอ่อปลูกพืช อย่างพืชข้ามปีก็คือกล้วยนะคะกล้วยเนี่ยดีมากค่ะเพราะจะรักษาความชุ่มชื้นของดินนะคะแล้วก็ช่วยคุมวัชพืชให้เราด้วยในช่วงที่ต้นยางยังเล็กอยู่อันนี้ดีมากค่ะ ครูพิสมัยเคยไปแนะนำเขานะคะเพราะว่าเขาถามเกษตรกรนะคะเขามีจังหวัดหนึ่งนะคะเขาถามมาว่าจะทำอย่างไรดีเพราะว่ามันแล้งมากคนท่าแล้งแล้งมากเขากลัวต้นยางตายครูพิสมัยบอกว่าเออมีอะไรบ้างล่ะที่ ที่หาได้ง่ายแถวนั้นแล้วก็ขายได้ ก็คุยไปคุยมาก็คือกล้วยนี่แหละค่ะ กล้วยกล้วยแต่ไม่กล้วยนะคะ เพราะว่าราคาหวีหนึ่งก็แพงมากนะคะ แล้วก็เขาก็ต่อยอดเป็นอุตสาหกรรม โดยที่ทำเป็นไปทำเป็นกล้วยกล้วยตากบ้างเป็นกล้วยทอดบ้างนะคะอันนี้ก็คือเป็นรายได้ของเขานะคะตอนนี้การทำกล้วยเนี่ยแทบจะเป็นรายได้หลักของเขาเลยนะคะ เพราะเขาเขาก็บอกมาว่าครูพิสมัยไปเมื่อไหร่หรือว่าอยากจะกินเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้นะคะก็บอกเขาไม่ต้องหรอกเดี๋ยวครูพิสมัยอุดหนุนนะคะอันนี้ก็คือการปลูกกล้วยนะคะและอย่างนึงก็คือปลูกสับปะรดในสวนยางค่ะ สับปะรดเนี่ยดีมาก เพราะว่าคนที่ปลูกสับปะรดได้เนี่ยจะต้องดูแลอย่างดีจะต้องมี การใส่ปุ๋ยนะคะกำจัดวัชพืชเพราะเขาไม่ทำอย่างนั้นสับปะรดเนี่ยจะไม่ได้ผลนะคะแล้วก็พอช่วงที่จะออกดอกเขาจะบูมดอกอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมีการรดน้ำด้วยต้นยางเราก็ได้ด้วยนะคะ แล้วพอ พอครบสามปีเขาก็จะเลิกปลูกเพราะว่าพอร่มเงาแล้วสับปะรดจะไม่ออก จะไม่ออกผลนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเลิก ไอ้ตรงไอ้ต้นสับปะรดนะคะเขาก็จะมีการมา มาไถให้เราก่อนก่อนที่เขาจะ เพราะว่าเป็นข้อตกลงกันอย่างเงี้ยพอเขาไถให้เราเราก็ได้ปุ๋ยพืชสดเห็นไหมคะ ดีไหมคะ เพื่อนๆเห็นเก็ตด้วยไหมคะดีไหมคะว่าเพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่าใครเห็นด้วยบอกว่าเห็นด้วยด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะคือข้อดีของการปลูกพืชเสริมรายได้ในสวนยางนะคะ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คืออ้อยควั่นค่ะ อ้อย อ้อยควั่นเอาน้ำเนี่ยนะคะเราสามารถปลูกได้เป็นเอ่อเป็นพืชยืนต้น สามปีนะคะคือข้ามปีนะคะก็คือพอ พอปีหนึ่งไปปีแรกแล้ว พอได้อ้อยเราก็ตัดแล้วไปบีบคั้นน้ำขายบีบคั้นน้ำ แล้วก็จะเหลือตอ ตอที่หนึ่งก็จะขึ้นมานะคะ พอครบปีหนึ่งแล้วก็ตัดอีกพอปีที่สามนะคะเราก็ขึ้นมาอีกไปตอนที่สองแล้วก็ตัดอีกอันนี้ไปคั้นน้ำได้แล้วก็ตลาดก็ต้องการด้วย แต่ว่าก็มีนะคะที่ครูพิศมัยไม่แนะนำ มีค่ะพืชที่ไม่แนะนำนะคะ มีมีแค่ตัวหนึ่งนะคะที่เราไม่แนะนำนะคะ พืชแซมยางที่เราไม่แนะนำ ก็คือ อันแรกก็คือ มันสำปะหลัง มีชาวสวนยางถามมาเยอะค่ะที่ครูพิศมัยไปเจอนะคะไม่ว่าจะเป็นแถวภาคตะวันออกนะคะที่ปลูกมันสำปะหลังกันเยอะหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเขาก็จะถามมาว่าครูพิศมัยทำอย่างไรดีเพราะว่าแถบนี้เขามีโรงมันมีโรงงานทำมันทำแป้งมันสำปะหลังถ้าเราไม่ปลูก <coughs> แล้วเราจะมีรายได้ยังไง เขาก็ให้ครูพิศมัยช่วยหาวิธีให้หน่อยนะคะเพราะว่าเราบอกว่าไม่ควรจะปลูกเพราะว่า รากเขาไอ้มันสำปะหลังเนี่ย เขาจะมีหัวเขาจะอยู่ใต้ดินนะคะแล้วหัวก็ใหญ่มากมันจะไปทำลายต้นยางได้ เราก็เลยมาช่วยเขาก็คือครูพิศมัยก็เลยไปแนะนำเขาว่าให้ปลูกห่างจากแถวยางสองเมตรค่ะ สองเมตรนะคะ ก็คือถ้าเป็นพืชอื่นที่ไม่มีผลกระทบกับต้นยาง ปลูกห่างเม็ดเดียวพอแต่ถ้าเป็นมันสำปะหลังปลูกห่างสองเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นพอห่างมาด้านละสองเมตรใช่ไหมคะจากเจ็ดเมตรก็จะเหลือพื้นที่ปลูกมัน สามเมตร แต่เขาสามารถปลูกได้สี่แถว เพราะว่าเขาปลูกห่างกันหนึ่งเมตรอันนี้ทำได้ไหมครูพิศมัยก็ถามเขาเขาบอกอ่าทำได้เขารับได้ อย่างน้อยก็มีรายได้จากมันสำปะหลังบ้าง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเทคนิค ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นเขาจะปลูก ยางปลูกมันสำปะหลังในช่วงหน้าแล้ง ประมาณสักประมาณในพฤศจิกาธันวาเขาจะเริ่มปลูกแล้วเพราะว่าจะได้ ช่วงนั้นจะมีจะหญ้าไม่ค่อยมากจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องหญ้าวัชพืชอะค่ะแต่ถ้าเขามาปลูกหน้าฝนนะวัชพืชจะเยอะ เขาก็เลยไปปลูกหน้าแล้ง ก็เลยมาตกลงกันว่าเราจะทำอย่างไรดี ถ้าเราไปปลูกมันก่อนแล้วไปปลูกยางทีหลัง ก็คือปลูก กลายเป็นว่าเป็นปลูกยางแซมมัน มันเป็นพืชหลัก แล้วก็ยางเป็นพืชรอง และอย่างนี้ ยางมันจะโตไหม เพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยกว่าจะปลูกยางในช่วง ฝนนะคะ ก็ห่างกันตั้งหกเดือนละ มันจะคุมไปหมดเลยเนี่ย เพราะว่ามันเขาก็จะมีทรงพุ่มใหญ่เหมือนกัน ก็ถามเขาว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ก็คุยกันนะคะ เขาก็บอกว่าเอางี้ได้ไหมครู ปลูก ยางไปก่อน ก็คือช่วงหน้าฝนปลูกยาง พอหน้าแล้งเขาก็จะเริ่มปลูกมันสำปะหลัง อันนี้ได้ไหม นี่ค่ะ เป็นวิธีการที่ดีมากเลย คือเราก็มาการมาช่วยกันคุยกันนะคะว่าในสิ่งที่เขารู้ และก็สิ่งที่สิ่งที่จะเป็นไปได้กับต้นยาง พอครูพิสมัยบอกว่าได้ เขาก็เลยทำ แล้วเขาก็โอ้ โทรมาขอบคุณครูพิสมัยมากเลยว่า ขอบคุณนะที่แนะนำ ที่แนะนำให้เขาทำนะคะ เห็นไหมคะว่าการที่เราได้พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แล้วก็จูนกันนะคะว่าเอาความรู้ที่เขามีอยู่กับความรู้ใหม่ๆ มาจูนกันน่ะ เห็นไหมคะ เพิ่มเลยค่ะ เป็นการระเบิดเลยค่ะ รายได้นะคะ เดี๋ยวขอทักทายนะคะ ค่ะคุณฝนค่ะ ข้อมูลดีมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ที่ ที่คอมเมนต์มานะคะ ทีนี้พอสองเม็ดมันก็หมดปัญหาไปละ ทีนี้มาอีกอันหนึ่งก็คืออ้อยโรงงานค่ะ อ้อยโรงงานน่ะแต่ก่อนเนี่ยจะปลูกแถวกาญจนบุรีเยอะ แถวสุพรรณบุรีกาญจนบุรีจะเป็นแหล่ง แต่ตอนนี้ ฐานการผลิตย้ายแล้วค่ะ ไปอยู่ภาคอีสาน เพราะว่าทางภาคอีสานเขา สภาพแห้งแล้ง ด้วยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เยอะ อันนี้พื้นที่ปลูกพื้นที่ที่จะทำการเกษตรเยอะนะคะจะปลูกอ้อยเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นข้อดีก็คือความที่ว่าไม่ค่อยมีฝนมากทำให้อ้อยหวานปริมาณน้ำตาลสูงนะคะ และก็แรงงานที่นู่นก็เยอะด้วย แต่ก่อนต้องไปขนแรงงานจากภาคอีสานมาทำงานแถว แถวนี้นะคะแถวภาคตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกนะคะ แถวกาญจนบุรีแถวชลบุรีนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ย้ายฐานไปหมดนะคะ ทีนี้เขาก็มาถามว่าจะปลูกยางได้ไหม จะปลูกอ้อยโรงงานในแถวยางได้ไหม สำหรับอ้อยโรงงานนะคะ ครูพิสมัยไม่แนะนำค่ะ ปลูกไม่ได้เลยค่ะ ห้ามเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะอ้อยโรงงานเนี่ย เขาโตดี อันแรกคือโตดี อันที่สองก็คือ อันที่สองก็คือ พอ พอโตดีแล้ว อันที่สองก็คือเขา ใจ พอเข้าช่วงหน้าแล้งนะคะเขาจะแห้ง ใบจะแห้งนะคะ ใบเขาเยอะ ใบจะแห้ง แห้งแล้วทีนี้เป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากเลยค่ะ เชื้อไฟค่ะ พอมีก้นบุหรี่หน่อยนึงหรืออะไรนิดนึง ไฟไหม้ในสวนยางได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยห้ามไม่ให้ปลูกนะคะ ถ้าจะปลูกปลูกแค่ อ้อยควันค่ะ อ้อยที่กินอ้อยควันดีกว่าค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีการลดน้ำนะคะ แต่อ้อยโรงงานเนี่ยไม่แนะนำนะคะ อันนี้ห้ามเด็ดขาดค่ะ ปลูกกล้วย กล้วยในสวนยางเห็นไหมคะ จะร่มรื่นนะคะ จะทำให้ปกคลุมดินเราได้ด้วยค่ะ พวกกล้วยเนี่ยเขาเป็นพืชที่เป็นไม้มาช่วยในการบังแดดอยู่แล้วนะคะ ในการปลูกพืชต่างๆนะคะ อันนี้แล้วก็ดีด้วย จะมีความชื้นตลอดเวลานะคะ ใต้ที่ที่โคนต้นกล้วยนะคะ ก็จะช่วยให้ต้นยางโตดีค่ะ อันรสค่ะ สับปะรดในระหว่างแถวยาง เราก็ต้องให้ห่างด้วยนะคะ ห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร เพราะว่าใบสับปะรด เขาทั้งแข็ง แล้วก็ทั้ง ทั้งมีหนามด้วย คือตรงมีหนามตรงปลายนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ห่างนะคะ เราก็เข้าไปในสวนยาก เข้าไปในต้นยางยาก เราก็ให้เขาปลูกห่างเม็ดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้ แล้วก็ที่ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเรามีสวนยางอยู่แล้ว คนที่เขาปลูกสับปะรดเนี่ยเขาจะมาเขาจะมาตะเวนดูเลยว่าสวนไหน แล้วก็จะมาถามเราว่าเราต้องการที่จะ ให้เขาเช่าปลูกสับปะรดไหม เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ปลูกเองเราก็ได้ค่าเช่าจากการปลูกสับปะรด นี่ค่ะ แล้วก็ต้นยางเราเราก็ไม่ต้องไปเสียค่ากำจัดวัชพืชนะคะเพียงแต่ว่าเราใส่ปุ๋ยในในสวนยาง ช่วงไหนเราจะใส่ปุ๋ยเราก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยนะ ช่วยกำจัดวัชพืชให้เราหน่อย เขาก็จะช่วยมาทำให้นะคะ นี่แหละค่ะ วินวินทั้งคู่เลยค่ะ สำหรับการปลูกมันสำปะหลังในสวนยาง นี่เห็นไหมคะว่าสำปะหลังเนี่ยเป็นพืชมหัศจรรย์ปลูกได้โดยเฉพาะในที่แห้งแล้งนะคะ และเป็นพืชที่เขาคุ้นเคยเกษตรกรเนี่ยคุ้นเคยมากนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ไป ให้เขาปลูกยาง โดยที่ไม่ปลูกมันสำปะหลัง ไม่มีรายได้จากมันสำปะหลังเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่อึดอัดค่ะ แต่พอเราไปเปิดเขานะคะ ไประเบิดความคิดของเขาว่าสามารถทำได้ แต่ต้องห่างสองเมตรนะคะ ขอสองเมตรได้ไหมเขาบอกได้ ดีใจด้วยค่ะ แล้วเขาก็ไปปลูกเขาก็มีรายได้ค่ะ รายได้อย่างน้อยสามปีที่ ที่ปลูกยางนะก็ช่วยได้ได้เยอะมากเลยนะคะ ควันค่ะ อ้อยคั้นน้ำนะคะ อ้อยคั้นน้ำก็ปลูกได้ค่ะ ในพวกอ้อยคั้นน้ำพวกพืชผัก พวกนี้จะต้องรดน้ำนะคะ ก็จะช่วยให้เขาโตดี แล้วก็ช่วงที่ก่อนที่จะ ตัดอ้อยออกไปเนี่ย จะต้องปล่อยเขาแล้งหน่อย ก็คือไปตัดในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็จะหวานนะคะ ความหวานก็จะขึ้นสูงได้เลยค่ะ อันนี้คือ คือการปลูกพืชเสริมรายได้นะคะ เราสามารถจะเสริมรายได้อะไรได้ทุกอย่างนะคะ เป็นไงคะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ เราสามารถที่มีรายได้เพิ่ม จากการ ปลูกสวนจากการทำสวนยางค่ะ อันนี้ค่ะเป็นรายได้ที่เป็นข้อมูลที่พรีเมียมมากเลยนะคะ คุณโชคดีมากเลยค่ะ ที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้นะคะ และครูพิศมัยจะสรุปให้ฟังค่ะว่า เคล็ดลับการ สร้างรายได้เพิ่มจากการทำสวนยาง ก็คืออันแรกก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะปลูกพืชอะไร เราต้องการที่จะปลูกพืชเสริมอะไรบ้าง ที่ที่เราคุ้นเคย ที่เราสามารถทำได้นะคะ อันที่สองก็คือดูตลาดค่ะ ตลาดเราขายได้ไหมนอกนอกจากเราจะกินในครัวเรือนและเราลดค่าใช้จ่ายของเราเองแต่เราจะจะขายนะ เราจะขายได้ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูตลาดด้วยนะคะ ถ้าเราสามารถขายได้สร้างรายได้ได้อันนี้สุดยอดเลยนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือมีน้ำหรือเปล่า ทุกอย่างจะตอบโจทย์ได้มากหมดค่ะถ้าเรามีน้ำนะคะเราสามารถปลูกได้หลายๆพืช เพราะว่าโดยทั่วๆไปแล้วบางสวนนะคะที่ครูพิศมัยมาเจอเขาไม่ได้ขุดบ่อแต่เขาก็จะเอาถังน้ำหรือมีโอ่งหรือว่าทำท่อ ท่อปูนนะคะท่อซีเมนต์นะคะอยู่ในสวนยางค่ะเพราะอย่างไรก็ตามน้ำนี่สำคัญโดยเฉพาะยาวไปถึงช่วงกรีดยางเพราะในช่วงกรีดยางเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำนะคะไม่ว่าเราจะเอามาใช้ในการที่ล้างอุปกรณ์ต่างๆหรือว่ามาผสมกรดผสมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะต้องใช้น้ำนะคะ เพราะฉะนั้นในสวนยางส่วนใหญ่แล้วจะมีจะมีที่เก็บน้ำนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ค่ะ ข้อมูลที่ครูพิศมัยนำมาเนี่ยเป็นข้อมูลพรีเมียมมากเลยค่ะอันนี้แค่บางส่วนเองเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลลึกๆนะคะตามครูพิศมัยไปนะคะครูพิศมัยมีคอร์สนะคะที่จะมาเปิดแล้วก็ช่วยจับมือทำนะคะ จับมือ ชาวสวนยางนะคะที่จะทำแล้วก็ให้ได้ร้านนะคะ อันนี้เป็น คอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมากนะคะที่จะมอบ เป็นของขวัญให้กับทุกคนนะคะ ลงชื่อนะคะใครสนใจให้ลงชื่อไว้เลยนะคะและครูพิศมัยจะให้ราคา เริ่มต้นนะคะราคาที่ที่ย่อมเยามากค่ะเป็นราคา Early Bird นะคะราคาที่เปิดตัวใหม่นะคะ แทบจะแบบเห็นราคาละกรี๊ดเลยนะคะช่วยลงชื่อลงชื่อเล่นนะคะ อย่าช้าค่ะถ้าช้านะคะรอจนกระทั่งตัดสินใจช้ารอจนกระทั่งครูพิศมัย จะเปิดคอร์สแล้วเริ่มเปิดคอร์สเนี่ยอันนั้นราคาจะขยับตัวสูงขึ้นค่ะเห็นไหมคะ เราเสียโอกาสนะคะตอนนี้เป็นโอกาสทองนาทีทองเลยค่ะที่จะลงคุณโชคดีมากเลยค่ะที่เข้ามาในไลฟ์นี้เพราะครูพิศมัยจะให้ราคา Early Bird เฉพาะในไลฟ์นี้นะคะ และถ้าเต็มแล้ว ถ้าเต็มแล้วเนี่ย นั่นเลยนะจะหมดสิทธิ์เลยจะเสียโอกาสนะคะ ลงชื่อเลยนะคะรีบลงชื่อด่วนเลยค่ะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่คิดถึงครูพิศมัยสวนยาง expert ค่ะสวัสดีค่ะ